นี่อย่ามาเล่นกับไฟ เออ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  นี่ นี่อ้ายกางเกงจะไหม้หมดไปเนี่ยโอ๊ย อุ้ยเก๋อะทีนี้ก็ไม่ต้องอืมนี่แหละมาจ้า ไก่ย่างจ้าไก่ย่างกรอบๆนุ่มๆจ้าเรเข้ามาจ้าไก่ย่างกรอบนอกนุ่มในน้ำจิ้มรสเด็ดตำเองฝีมือไม่เคยบอกใครมาเลยจ้าน้ำจิ้มรสเด็ดมากๆเลยนะจ้า อุ้ย
อุ้ยน่ากินมาก นี่แหละ อืม อืมกรอบนอกนุ่มในอร่อยมาก อืม แม่ค้าสุดสวยจ้า
จ้า
น้ำจิ้มหมดอ่ะจ้าเติมให้หน่อยได้ไหมจ้า
ได้จ้าไม่มีปัญหา ของลูกค้าคนอื่นจะทิ้งก็เสียดาย เอาแบบนี้เลยละกัน ได้แล้วจ้า นี่จ้า
น้ำจิ้มเนี่ยอร่อยมาก
อร่อยเหมือนแม่ค้ายังไงล่ะจ้า
จ้า
ทานให้อร่อยนะจ้า
จ้า
ขอโทษจ้า
หนุยน้ำจิ้มหกหมด
สะดุดลมนิดหน่อย ทานให้อร่อยจ้า
แม่ค้าจ้า
จ้า
ขอน้ำจิ้มกลับบ้านหนึ่งถุงจ้ะอร่อยมาก
ได้เลยจ้าสักครู่หนึ่งนะ
จ้า
มาแล้วจ้านี่จ้าน้ำจิ้มทั้งหมดสามร้อยบาทจ้ะ
เดี๋ยวนะแม่ค้าไก่ก็สองร้อยและอีกร้อยหนึ่งคืออย่าบอกนะ
ถูกต้องค่าน้ำจิ้มจ้ะ
น้ำจิ้มแค่นี้เนี่ยนะหนึ่งร้อยบาท
นี่ฟังเหตุผลฉันก่อนจ้ะร้านฉันเนี่ยใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพรู้ไหมเดี๋ยวนี้เนี่ยพริกกับมะนาวมันก็แพงขึ้นแล้วน้ำปลาฉันเนี่ยก็มีคุณภาพด้วยนี่ถ้าจะไม่กินนะก็แล้วแต่เอามานี่เลย
โอ้ยจ้ะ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 สามร้อยก็สามร้อยอุ้ยอ๋อสามร้อย
แค่นี้ทำเป็นโวยวายขอบคุณนะจ้าที่มาอุดหนุน
จ้า
ปัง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 
ถ้าไม่ติดว่าอร่อยเนี่ยฉันไม่ซื้อกลับบ้านหรอกนะ
มะนาว มะนาวจะเสียแล้วอะ คงไม่มีใครเห็นหรอกมั้ง นี ว้าย ไก่ย่างกรอบๆจ้าน้ำจิ้มรสเด็ดนะจ๊ะ ไหนดูซิน้ำจิ้มเหลือน้อยหรือยัง โอ้ย ยังเหลือเยอะอยู่เลย ดีดี ฮัลโหลค่ะไก่ที่สั่งใช่ไหมคะโอ้ยได้เลยค่ะเดี๋ยวรีบไปเอาตอนนี้เลยค่ะแป๊บนึงนะคะสักครู่ค่ะ
แม่ค้า แม่ค้าจ๋า แม่ค้า ไปไหนของเขาเนี่ย น้ำจิ้มหอมมากเลยอะขอดูหน่อยละกันนะ เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย ไอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ยว้าย
โอ้ยลืมเงินเลยเรานี่มันขี้ลืมจริงๆเลยเฮ้ย ว้าย เอ๊ะเอ๊ะคุณทำอะไรของคุณเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
นั่นมันคือผ้าอะไรอะ
ผ้าเช็ดเหงื่อฉันเองเนี่ยดูสิเหงื่อเต็มเลยอ่ะเนี่ย
ผ้าเช็ดเหงื่อหรือผ้าซับตีนเอาดี ฉันกินไปได้ครึ่งตัวแล้วพอเลย
แน่ ทำของสกปรกแบบนี้มาให้พวกฉันกินเหรอฮะ
เออฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ งั้นเอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวน้ำจิ้มหม้อนี้เนี่ยฉันจะเททิ้ง เห็นไหมว่าฉันทิ้งแล้วเดี๋ยวฉันจะทำน้ำจิ้มใหม่ให้พวกเธอกินนะแล้วก็จะให้พวกเธอสองคนกินฟรีด้วยแล้วก็อย่าไปบอกต่อใครนะฉันขอร้องล่ะ
นี่แกพูดแล้วนะว่าจะทำจิ้มให้ฉันใหม่อ่ะแล้วฉันขอเตือนไว้เลยนะอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกเข้าใจไหม
ฉันไม่ทำแล้วจ้ะฉันขอโทษ
แล้วถ้ารอบหน้าแกยังทำอย่างนี้กับใครนะฉันจะแฉกันแน่
จ้ะงั้นเชิญที่โต๊ะก่อนนะจ๊ะ
ไปเลยไปทิ้งให้หมดเลยไปทำใหม่มาให้ด้วยเดี๋ยวไปนั่งรอ
เออจ้ะ เออเชิญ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 ก่อนจ้ะ มาจ้าเชิญมาชิมน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรใหม่นะจ๊ะสูตรนี้ไม่มีผ้าคีริ้วแล้วก็ไม่เก็บเงินด้วยจ้าเร่เข้ามาจ้าเร่เข้ามาจ้ามาเลยจ้า นี่มาชิมน้ำจิ้มจ้ารสเด็ดมาก
รสเด็ดจริงเปล่าไหนขอดูดิ
นี่
โอ้ ดู
หอมมาก
ดูสดใหม่สะอาดกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ
ใช่
จริง
เออ
ขอชิมไปได้ไหมจ๊ะ
เอาเลยลองชิมเลยลองชิมเลย
ขอหนึ่งนะ
อืม
หอมมาก
อืม
จริง
อืม
ชิมดิ
อร่อยไหมจ๊ะ
อืมอร่อยฉันยอมรับเลยคิวว่าแกเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเลยทำกับข้าวอร่อยมาก
ใช่ดูสะอาดแล้วก็อร่อยมาก
อืม
นี่รอบเนี้ยร้านของแกเนี่ยสะอาดขึ้นเยอะมากเลยนะแกทำทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วจริงๆแหละ
<laughs> ฉันต้องขอบคุณพวกเธอมากๆเลยนะที่ทำให้ฉันคิดเปลี่ยนแปลงร้านให้สะอาดได้มากถึงขนาดนี้อ่ะ แล้วก็ทำให้ฉันรู้ว่าสิ่งที่ต้องให้ลูกค้าเนี่ยคือคุณภาพและความสะอาด
ใช่จ้ะทำแบบเนี้ยขายดีแน่นอนแต่ไม่ต้องขายแพงนะจ๊ะ
มันไม่ขายซื้อไม่ไหว
จ้า มาแต่เราว่าเรามากินไก่ย่างหมดกันไปเลยดีไหม
ได้มาดิโอ้
อ่า
ของชอบ
แต่วันนี้ต้องกินฟรีนะแบบไม่คิดตังค์
ห้าม ห้ามคิดตังค์เออ
เออ โอเค
เออ โอ้ยแย่งหนังไก่ไปกินหมดเลยโอ้โห้
อ่ะ โอ ยอ่ะนี่นี่
ผมไม่เอาแล้วแกกินไปแล้ว
นี่นี่นี่แก้มกับผักด้วยเนี่ยอร่อยนะแก้มกับผักเลยดี
มะม่วงไหมจ้ามะม่วงจ้า
มะม่วงจ้ามีทั้งหวานมันแล้วก็เปรี้ยวจ้า มะม่วง
มะม่วงจ้า มะม่วงไหมจ้าเอา
แม่ค้าขายอะไรจ๊ะ
ทางนี้
เอาทางไหนจ๊ะทางนี้เหรอ
เอาสิ
เอาเอาเอา
ทางนี้จ้ะทางนี้
เอาทางนี้นะจ๊ะเอาเอาโอเคจ้ะอ๋อ
จ้าจ้ะ
อ๋อโอเคจ้า
จ้ะ จ้ะ
ตาเป็นอะไรอ่ะ
ตาเป็นผัวยายไงนี่รู้ไหมเมื่อก่อนนะตากับยายฉันเนี่ยเป็นหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือเนี่ยแล้วก็มาพบรักกันแล้วก็เกิดมาเป็นแม่ฉันแม่ของฉันก็เกิดฉันมาก็เลยกลายเป็นตาของฉันยังไงล่ะ
โอ๊ยไม่ใช่หมายถึงดวงตาเนี่ยเป็นอะไร
อ๋อดวงตาคู่นี้งั้นเหรออ่าฉันจะบอกว่าตาฉันเนี่ยไปทำเลสิกมาก็ต้องใส่แว่นกันแดดกันแสงแดดนะจ๊ะยังมองไม่เห็นเลยนี่แล้วสรุปแม่ค้าขายอะไรจ๊ะเนี่ย
ขายมะม่วงนะจ๊ะ
มะม่วงขายไงจ๊ะ
เงินมาของก็ไปสิถามได้
โอ้ยไม่ใช่แกนี่เขาถามว่าขายโลละเท่าไหร่
เออนั่นแหละจ้า
แล้วทำไมพูดให้เคลียร์ล่ะ
อ้าวก็ไม่รู้ล่ะ
เอาก็ถามให้มันเคลียร์สิ
โอ๊ ย
กิโลละห้าสิบจ้า โอ้ย
จ้ะ
ไปเถียงกับลูกค้าได้ไงแกนี่
จ้ะกิโลละห้าสิบนะโอ้ยมะม่วงเนี่ยลูกใหญ่ลูกโตจริงๆเลยนะเนี่ยอู้
โอ้ยอะไรอีกเนี่ย
อ๋อ อ่ะ
ไม่ใช่
แล้วมะม่วงอยู่ไหนจ๊ะ
เอาไป
ลูกใหญ่ลูกโตมากเลยนะจ๊ะเนี่ยมีนอด้วยอุ้ย
โอ้ยแล้วสรุปเอาไหมล่ะ
งั้นฉันเอาจ้ะ
เอานะ
ฉันเอาหนึ่งโลจ้ะ
ได้จ้ะ
หนึ่งนะจ๊ะ
เอาถุงแล้วแกเอา
รบกวนพวกเธอช่วยดูหน่อยได้ไหมจ๊ะว่าข้างไหนเนี่ยเป็นแบงค์ร้อยกับแบงค์ห้าสิบอะจ๊ะ
เอาข้างนี้จ้ะข้างนี้แบงค์ร้อยจ้ะ
อ๋อข้างนี้เหรอจ๊ะโอเคจ้ะได้
เอ้ยไม่ใช่ ข้างนี้ต่างหากที่เป็นแบงค์ร้อย
ข้างนี้นะจ๊ะ
แกนี่
ได้จ้ะงั้นฉันขอแลกแบงค์ห้าสิบสองใบได้ไหมจ๊ะถ้าเป็นแบงค์ร้อย
โอ้ยนี่ฉันบอกแกแล้วไง
เออเออ ไม่มีจ้ะ
งั้นไม่เป็นไรจ้ะฉันเปลี่ยนใจเอาเป็นม่วงสองโลเลยก็ได้จ้ะจะได้หนึ่งร้อยบาทพอดี นี้จ้ะ
จ้าสองสองโลนะ
จ้าสองโลจ้ะโอ้ยเร็วๆรีบๆใส่ถุง
แกนี่
ไปให้คุณแฟนเดี๋ยวปอกดีกว่า <laughs> โอ้ย
นี่จ้ะ
ขอบคุณนะจ๊ะค่ะขอบคุณนะจ๊ะ
โอ้ยไม่ใช่
อ๋อ อ๋อ
เอาอีกแล้วจะทำลายข้าวของตลอดเลย
แล้วอยู่ไหนจ๊ะ
อันนี้จ้ะอันนี้
อ๋อเอาอยู่นี่ใช่ไหมจ๊ะ
ว้าวโอ้ย
โอ้ย แกนี่เกือบไปแล้วไหมล่ะ
ร้านก็จะพังคนก็จะทำร้าย
แกนั่นแหละโลภ
ใครจะไปรู้เล่า มะม่วงจ้า
มะม่วงไหมจ้านี่จ้าเนื้อน่ากินมากเลยนะจ้า
ใช่จ้านี่หวานมันกรุบกรอบมาก
ร้านแม่ค้าอยู่ไหนจ๊ะเนี่ย
เอ้ย
นี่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 
อ๋ออ๋ออยู่นี่ใช่ไหมจ๊ะอ๋อโอเค
โอ้ยวันนี้ร้านเก็บแล้วจ้าขายหมดแล้วจ้าขายดีขายหมดขายหมดทุกอย่างแล้ว
จริงเหรอจ๊ะ
จ้ากำลังจะปิดร้านเลยจ้ะ
อ๋อวันนี้เก็บร้านแล้วเหรอจ๊ะเออแม่ค้าฉันน่ะจะถามพอดีว่าเมื่อวานเนี่ยฉันกลับบ้านไปซื้อมะม่วงสองโลมันต้องหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมจ๊ะแต่ว่ายังมีแบงค์ร้อยอยู่ในกระเป๋าฉันอยู่เลยอ่ะฉันก็เลยจะถามแม่ค้าว่าแม่ค้าเนี่ยทอนเงินฉันผิดหรือเปล่า
ใช่แล้วจ้ะพอดีว่าฉันหลงหลงลืมลืมนิดหนึ่งอะจ้ะเบลอเบลอมันอุบิเหตุนิดหน่อย
ขอโทษแทนเพื่อนฉันด้วยนะจ๊ะ
อ๋อเหรอจ๊ะ
จ้ะ
โอ้ยงั้นเดี๋ยววันนี้ฉันคืนเงินให้นะแต่เสียดายเนี่ยร้านมะม่วงก็ปิดแล้วอุตส่าห์จะมาอุดหนุนอีกสักหนึ่งโลสักหน่อยแล้วก็จะได้รวมกันเป็นหนึ่งร้อยบาทพอดี
จริงด้วยฟ้าใส มีลูกค้าลืมมะม่วงใช่ไหมสั่งมะม่วงเราไม่มาเอาสักทีใช่ไหม
เออเออใช่ใช่ใช่จ้า
โอ้ยงั้นดีเลยจ้ะเหลือหนึ่งโลพอดีใช่ไหมฉันเอาหนึ่งโลนั้นเลยจ้า
ได้เลยเดี๋ยวใส่ถุงให้ละจ้า
ได้
ท้ายพอดีเลย
ได้เลยจ้า
เธอชื่ออะไรนะ
ชื่อคิวจ้า
อ๋อชื่อคิว
ใช่จ้า
แล้วมีพี่น้องไหมอ่ะ
โอ้ยฉันมีจ้ามีอยู่กับน้องสาวสองคนจ้าก็เป็นพี่น้องสองคนจ้า
น้องพี่แฟนว่า
แล้วพ่อแม่ชื่ออะไรอ่ะ
โอ้ยนี่ ถามสุติบัติฉันเลยไหมฮะให้ฉันไปเกิดใหม่เลยไหม
อะไรอ่ะเจ็บซะด้วยใส่
โอ้ย เธอทำทำอะไรอะจ๊ะ
เป็นอะไรกันหรือเปล่าจ๊ะได้ยินเสียงกรี๊ดกรี๊ดกราด
โอ้ย
โอ้ยเนี่ยได้หรือยังจ๊ะ
ได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยโอ้ย เป๊ะเลยจ้ะนี่จ้ะจ้ะจ้ะนี่จ้ะ
ขอบใจจ้า ไม่ทราบว่าแบงค์นี้เนี่ยคือแบงค์ร้อยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะแบงค์ร้อยจ้ะ
แม่ค้านี่เป็นคนจันไรไอ้ยเป็นคนดีจริงๆเลยนะจ๊ะมีน้ำใจก็จอจานเหมือนกันนะจ๊ะก็เลยจำสลับผิดนิดหน่อย
จันไรสวย ชอจานเหมือนกันตรงไหนอะ
อาจจะจ่วยก็ได้แก
ก็ใจดีไงจ๊ะ ใช่จ้ะ <laughs> นี่รู้ไหมเมื่อวันก่อนอะแถวๆบ้านฉันอะมีพ่อค้าเนี่ยจู่ๆก็หายตัวไปเพราะว่าโกงเงินลูกค้าแล้วไปเจอคนจริงอะ
หายตัว แล้วหายไปไหนอะ
เขาเนี่ยหายไปในกระเป๋าเดินทางใบใหญ่โชคดีนะที่หลานฉันเนี่ยไปเจอแต่จริงๆแล้วเนี่ยพ่อค้ากับหลานของฉันเนี่ยเล่นซ่อนหากันโอ้ยนี่หลานของฉันเนี่ยแสบมากจริงๆเลยนะชอบเอาแบงค์ปลอมกับแบงค์จริงเนี่ยมาแลกกับฉันฉันเนี่ยเสียรู้ไปตั้งหลายรอบแล้ว อย่างอันนี้ใช่ไหมก็เป็นแบงค์พันปลอมที่หลานฉันแลกมาโอ้ยฉันเนี่ยเสียรู้อีกแล้ว ขอบคุณนะจ๊ะสำหรับมะม่วงเดี๋ยวรอบหน้าฉันมาอุดหนุนใหม่นะขอบคุณนะจ๊ะ
แพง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 ปลอมหนึ่งพัน
อันนั้นอันนั้นแบงค์จริงแล้วนี่ล่ะ เฮ้ย นี่มันแบงค์ปลอมอะ ว้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแก
นี่เสียใจด้วยนะจ๊ะฉันน่ะไม่ได้ตาบอดจ้ะกินไม่ขาเสียรู้ <laughs> ไปแล้วดีกว่า
ไปสิแก